พี่หนวดตื่นขึ้นมาเพราะความหิว ท้องร้องจ๊อกจ๊อก เหลือปูมะพร้าวอยู่พอดี งั้นเอามาย่างกินกันเลยดีกว่า เขาเริ่มก่อไฟด้วยวิธีโบราณ แต่ปัญหาคือฝนพึ่งตก อากาศชื้น พื้นเปียกไปหมด ไม่ว่าจะพยายามจุดยังไง ไฟก็ไม่ยอมติดสักที การก่อไฟในสภาพนี้เป็นเรื่องที่ทำได้ยากมากๆ แต่พี่หนวดไม่ยอมแพ้ เขาหยิบถ่านไฟฉายกับกระดาษฟอยล์มาแตะที่ขั้วบวกขั้วลบ ทันใดนั้นก็เกิดประกายไฟขึ้น ในที่สุดก็ก่อไฟสำเร็จ พี่หนวดเขาใช้ชีวิตอยู่บนหมู่เกาะอารูที่อินโดนีเซีย เป็นเกาะที่ไม่ใหญ่มากนัก พี่หนวดเอาปูมะพร้าวกับปูหลินจือ มาวางย่างบนกองไฟ ระหว่างรอปูสุก เขาเดินไปหยิบหยวกกล้วยที่เจอเมื่อวาน กับมะพร้าวสดอีกสองลูก จัดการปอกเปลือกเตรียมเอาไว้ เอามาเป็นกับแกล้มกินคู่กับปูย่าง เพื่อเพิ่มวิตามินกับแร่ธาตุให้กับร่างกาย พอปูมะพร้าวสุก เปลือกนอกก็จะกลายเป็นสีส้ม น่ากินสุดๆ พี่หนวดแบ่งให้ตากล้องหนึ่งตัว แล้วก็ถึงเวลากินอย่างอร็ดอร่อย เขาเริ่มจากก้ามใหญ่ๆของปูมะพร้าว โอ้โห เนื้อมันหวานแน่นมากๆ ฟินสุดๆ ตบท้ายด้วยซดน้ำมะพร้าวสดๆ คู่กับหยวกกล้วย บอกเลยว่าโคตรอร่อยจัดๆเลยมื้อนี้ พออิ่มแล้ว พี่หนวดก็ยังไม่หยุดแค่นั้นนะ เขาหันมาทำ ดี ไอ วาย อุปกรณ์ใหม่ เป็นฉมวกล่าปลา เอาไว้ใช้สำหรับดำน้ำไปล่าปลาในตอนเย็น ใครอยากดูต่อก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้นะ และก็ไม่ต้องสงสัยกันว่าสื่อหลิวหายไปไหน นี่เป็นคลิปก่อนหน้าที่พี่หนวดจะไปใช้ชีวิตอยู่บนเกาะกับสื่อหลิวนะครับ